สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ที่รักครับ พบพ้อกับช่องพ่อใหญ่หลอดคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้ยามมื้อแลงหลังเลิกงานครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะเบิ่งสวนผักครับ นี่ครับ ผักกาดเขียวน้อยครับ คือผักกาดหินบ้านเฮานะพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วครับนี่ นี่ครับ งามครับพี่น้อง ครับ เขียวงามดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง นะครับ ซุมนี่ใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ซุมนี่เก็บแล้วครับ นี่ครับ เก็บแต่ยังเก็บบ่เบิดครับ กาดเขียวน้อยคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ กำลังงามครับพี่น้อง ฝนผัดขาครับโพดครับ ครับ มีหยังพาเลาะเบิ่งสวนผักสวนมีนะพี่น้อง นี่ครับ บักพริกก็มีพี่น้อง นี่ครับ เอาได้เก็บอยู่เก็บกินพี่น้อง ชีวิตคนอีสานครับ บักถั่วก็เป็นดอกแล้วครับ เป็นบาก เป็นดอก เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ครับนี่ ครับ สวนผักแพวครับพี่น้อง งามๆ ครับนี่ สวนผักแพวกินกับก้อยกุ้งพี่น้อง เกินละแซ่บครับนี่ ปากวิดีโอเอาไปพี่น้อง บักถั่วครับ ผมก็เลิกงานมาพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่หลอดผมก็เลิกงาน บ่ได้ลงคลิปมื้อหนึ่งสองมื้อหรอกนะครับ เบิ่งเครือกล้วยพี่น้อง เครือกล้วยเครือนี่ครับ เครือใหญ่ในเครืองามครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ ผักแพวพี่น้อง ครับ นั่นแม่ใหญ่เพิ่นเสียถิ่มครับพี่น้อง นี่ครับ แม่ใหญ่เพิ่นเสียถิ่มโศกถิ่ม เพิ่นสิปลูกใหม่ครับ นี่ก็ปลูกใหม่พี่น้อง ปูนขาวหว่านซะก่อนครับ โดโลไมต์ นี่ครับพี่น้อง ผักแพว งามคักครับนี่ หอมหินๆ พี่น้อง กินกับก้อยกุ้ง กับก้อยงัว ฝนดีพี่น้อง ฝนบ่ตกบ่เซาจักเทื่อครับนี่ ยังว่าผักบ่ค่อยงามครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อฟ้าก็สิมาอีกแล้วครับ พายุสองสามลูก ยามอยากให้ตกบ่ตกพี่น้อง นะครับ ปลูกติดกันกับป่าผักบุ้งนะครับนี่ นะครับ งามคักครับพี่น้อง เอาเบิ่งป่าผักบุ้งครับ ครับ ผักบุ้งงามๆ พี่น้อง เบี้ยผักกาดคือกันนะครับ กาดเขียวหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งผักบุ้งครับ ฝนขาบ่งามปานใดพี่น้อง ฝนขาฝนตกบ่เซาโหดครับ นี่ครับ เลิกงานมาพ่อใหญ่หลอดบ่มีเวียกครับ บ่ย้านบ่มีคลิปให้ลงให้พี่น้องเบิ่งก็เลยแวะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นะครับ จะได้เข้าไปเยี่ยมพี่น้องอยู่ครับ มื้อแลง เยี่ยมก็บ่ยากดอกพี่น้อง บ้านนี้มีโทรศัพท์สองเครื่องโล ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่หลอดด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ พ่อใหญ่หลอดก็จะไปเยี่ยมไปยามเพื่อนๆ ผู้ใดบ่ทันผ่านพ่อใหญ่หลอดก็จะไปคือเก่าเนาะครับ สู้ซอยกันครับ ครับผม แค่นี้เนาะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ